สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้า
โอ้ทำไมหัวน้องแนนกระเซอะกระเซิงอย่างงั้น
<laughs> เล็บเลยผมยางจะไม่หมด
นะจ๊ะวันนี้ก็สวัสดีวันลอยกระทงของไทยนะจ๊ะนี่
ปิดเลย
วันนี้น้องแนนไม่ได้ไปทำงานด้วยจ้ะนี่ก็เลยจะถือโอกาสมาทำกระทงไว้ไปลอยในเทศกาลนะคะนะจ๊ะนี่ กระทงก็จะประดิษฐ์เองนะจ๊ะนี่ น้องแก้มเตรียม ต้นกล้วยมากี่อันนะ
3 อัน
3 อันเจเจไม่ไปนี่
เจเจไม่ไปเจเจนอนอยู่บ้าน
นี่ เออ
เจเจเขาจะไปหนองหัวแรด
ไปก็เจเจ
ไปดอกคนเยอะ
นี่จ้ะวัตถุดิบที่จะมาทำกระทงก็นี่จ้ะมีใบตองนะจ๊ะนี่
ตอง
จ้ะ ก็อะไรอีก
ต้นกล้วย
จ้ะ
หยวกกล้วยค่ะ
การ
การมันเถอะ
ก
<laughs> หยวกอะไรล่ะ
้านกล้วยค่ะดอกไม้
เออนี่ มาจะมาทำกระทงกับน้องแก้มเด้อนี่ เออดอกไม้ธูปเทียนก็เตรียมพร้อมเลยจ้ะนี่
เดี๋ยวก็เอา มาทำ
กระบัดจัดเด้อนี่
กระทงกระแกะนะจ๊ะ
เออนี่
นะครับ
กระบัดปัดเองก็จัดเด้อนี่สรุป
จะลอยกันที่เช่นเลย
ให้ลอยเฉยใช่ไหมจะไม่ให้มี
ควรถูก
เด้
งานเทศกาลอะไรใช่ไหม
ไม่มี
ห้องหนูขออันนี้
เอาทำเถอะหนูจะทำอะไรหนูจะเอาใบตองหรือหนูจะเอาอะไร
จะทำรูปทรงไหน
เอา ลงใบตองก่อนไหม
เออน้องแก้มทำเป็นด้านนี้ลูก
ทำเป็น
ลองทำเลย
ทำเป็นก็ลอง
ใบตองอันไหนที่หนูเตรียมมาอย่างสวยนี่ โอ๊ยไม่ใช่อันนี้แม่มันไม่ขาด
เออ แล้วอันที่ทำกับโรงเรียนล่ะทีนี้
ลืมเอามา
ลืมเอามาจากไหน
เอาทำโรงเรียนเอาไปส่งเอาไปลอยแล้ว
มันยังว่าลืมเอามาล่ะ
ไม่หนูคิดว่าจะใบตอง
เออ
มันตัดไม่ไหนกันไกลเนี่ย
นี่แหละจ้ะถึงงานหน้าเทศกาลลอยกระทงก็เตรียมมาทำกระทงกันนะจ๊ะนี่
ของยายทำใหม่ด้วย
ทำหรือว่าไปซื้อมาน่ะของ แมรี่
ไปทำไปช่วยเขาทำกระวัดทำขาย
ตัดไม่เขา
บ้านพี่โยก็ พี่โยดูข่าวก็เหมือนฝนจะตก
ฉีกเอาเนาะ
ฝนอะไรนะพายุอะไร
พายุเข้าจะถึงวันที่7เด้อจ้ะ
พายุอะไรอ่ะ
ยุเมกี
อืม
แม่กี
<laughs>
เออหัวเราะอะไรก็พายุมันชื่อแม่กี
ครูเขาบอกว่าพายุแมกี พายุแปลกมาก
ทำไมหนูยังหัวเราะทำไมล่ะ
ชื่อแปลกนะ
ใช่ชื่อพายุมันแปลก
ทำได้ไหมน่ะหนูเกมหนูทำนั่นน่ะ
เดี๋ยวหนูกะประมาณก่อนว่าจะชี้เลยประมาณไหน
ต้องลองก็ได้หรอกว่าพื้นนั่นน่ะ
ต้องรองพื้นดอกหนู
จะทำ
ก่อนอะไรไม่ต้องทำดอกโบราณปักมันปักยาก
น่าจะทำทุกคอ
ตรงคอวัดตรงคอวัด
ไม่ใหญ่แท้แล้วนะ ก็วัดข้างบนจะมาทำขอบยังไงล่ะโอ้ยน้องแก้มนี่ไปเรื่อยเนาะ
<laughs> เก่งแม่เปื่อนมาเลย
อันนี้น้องแนนก็จะเริ่มทำแล้วจ้ะดู
แม่
อือฮึ
ทำให้หนูกัน สีของหนูขาดหาย
คอยดูน้องแก้มจะได้ไหมเด้อวันนี้ กระทงนี่ หรือว่าทำท่าคือเฉย
ทำถ่ายเฉย
อันนี้พี่โยก็นั่งอยู่นี่จ้ะทาง หน้าบ้านเลยจ้ะ อันนี้ก็ลอยเขาทำมาจากโรงพยาบาลแล้วมาฝากไว้
อ้าวนึกว่าแต่
เดี๋ยวเขาจะมาเอา
ของยาย
ของยายก็อยู่ในถุงนู่นเด่น
อ้าวคิดว่าแต่ของยาย
ยายก็ซื้อเข้ามาจากปัดนั่นแหละ
ยายซื้อทำนะ
โอ้
ประมาณ
ยายก็ช่วยอุดหนุนเขานั่นแหละ
แม่ค่ะอย่าบังหนู ขาวผัง เข็ม
มาเป็นกำลังใจให้น้องแนนน้องแก้มด้วยจ้ะนี่
นิดเดียวพอ
ฮะ
เดี๋ยวนิดเดียว
ก็เลย
กล่องละนิดกล่องหนึ่งมีนิดเดียวลองไปซื้อแล้วเด้อมีไม่ถึง20ตัวซ้ำไม่พอดอกนั่นน่ะ
ไม่ถึงเลย
แม่ก็ต้องเอาหา
ซื้อมาสี่กล่อง โอ้ย
หนูไปเอาอันนั้นยายมาให้แม่เด้อ
เดี๋ยวค่อยรอ
หาไม้จิ้มฟันมาแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยซื้อมา
ไม้จิ้มฟัน
ให้มันขอทำก่อน
ไว้ใหม่ เพราะว่าลองซื้อคนกับโรงพยาบาลซื้อแล้วได้ไม่ถึง20ตัวดอกเข็ม
ต้องซื้อ
เป็นโลไปเลย
ตะปูเข็มอ่ะ
ต้องใช้แม็ก
หนูมีแล้วนี่แม็ก
มีแต่ว่ามันหาย
มีก็หาย
ไปโรงเรียนทำกับโรงเรียนหาย
ไม่หายก็บ้าน
ก็มี
วัตถุดิบก็มีไม่เยอะเลยจ้ะนี่ก็มีแค่
อันสีเหลืองหนู
ดอกดาวเรืองแค่นั้นเอง
มีดอกสีชมพูนิดนึง
ก็เอา มีการกล้วยได้คอยดูมาน้องเนยจะประดิษฐ์ยังไงการกล้วย
แต่มาติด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 
มาลุ้นกันว่าของใครจะสวยกว่ากันเด้อจ้ะ
ไม่ติดไม่ได้นะแก
อันนี้ก็เริ่มทำขอบทำนั่นไปก่อนจ้า
แม่ก็เอากรรไกรเคาะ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 
ไปเอาตะปูใส่ยายตะปูให้
โอ้นี่แมรี่เตรียมแต่งตัวออกตะวีตะวันเลยจ้ะนี่
จ้า
สีม่วงมาเลยจ้ะนี่ แมรี่เป็นคนขายกระทงดากเลยต้องรีบไปตะวันเลยจ้ะนี่
จะไปช่วยทางวัดขายกระทงได้จ้ะ วันนี้ก็มีของมาเดียวมาเลยละจ้ะซื้อมาแต่วัดช่วยอุดหนุนทางวัดจะไปช่วยทำแล้วก็ช่วยซื้อมาได้พร้อมเลย ดอกไม้เราได้ดอกไม้ก็ไหนได้แล้วลูก อืม ใช่
ไปขอบ้านยายแหลมมา
อืม น้องแก้มก็ทำนี่น่ะ
ใช
ทำไมห่นูเอาทางนอกก็ไม่เอาทางนอกมาแล้วลูกไม่เอาข้างในมันเอา
ไหนตะปูแม่
ก็มี อ๋ออยู่กันเอง
แก้มก็เตรียมทำแล้วจ้ะ น้องแก้มก็เริ่มเอ้ยน้องแนนก็เริ่ม นั่นแหละจ้ะนี่ประกอบเป็นรูปเป็นร่างเลย
เอาทางไหน
เพราะน้องแก้มยังไปไม่ถึงไหนเลยนะ
ไม่เอาทางไหนเนี่ย
ถอดเข้าถอดออกอยู่เลยจ้ะนะจะทำทรงไหนรูปไหน
เอาทางไหน ทางนี้
นี่อันของหนูหนูต้องเอาใหม่จิ้มฟันไหนล่ะ
เอาตั้งเพลง
ไม่นี่ไงหนูก็เอาใหม่จิ้มฟัน
ทางวัดเขาก็ทำนี่ไว้ขายของได้ สวยสวยไปกัน สีมันทำก็โอเคงาม
มันนี่มันต้องกินงองอออกไปแล้วก็มา
กำลังปรึกษากันเลยจ้ะว่าจะเอาทรงไหนนะ จะได้ทำไหมน้อวันนี้กะว่า
ไม่ได้เลย
ก็หนูไปทำการโรงเรียนหนูทำทรงไหนล่ะลูก
แบบนี้
หนูปักใหม่ก่อนหนูปักใหม่อ้อมอ้อมอ้อมแล้วหนูค่อยเอานี่ปักเออนั่นแล้วค่อยเอานี่ปักมันจะได้ไม่แตก
คิดว่าที่ควรออก
เอา เนี่ยมันเปื้อนกางเกงมาหน่อยนึง
เปียก น้ำ
แม่ทำเสร็จก่อนแม่ไปลอยก่อนนะไม่รอนะ
ไม่รอป้าอีก <laughs> แม่ต้องทำสองอัน
เออลงมือทำกันเลยจ้ะนี่ กระทงจะหลงทางไหมเนาะนี่กระทงนี่น้องแก้มเอ๊ะ
กระทงหนูหาย <laughs>
หนูเว้นระยะให้มันถูกด้วยนะลูกอย่าให้มันชิดกันหลายเดี๋ยวก็ ติดก้านไม่ได้
หนูก็ลองใส่การดูดา
ได้ <laughs>
ได้ทำให้ได้นะ
ได้ ไม่ได้โกหกทำได้
ทำไมอันหนึงตั้งอันหนึงนอนอันหนึงไอ้ น้องแก้มจะทำให้เสร็จงานนี้แหละ
ได้ทำได้เชื่อใจหนูสิ
เด้อ
หนูเป็นเซียนเลยนะ
เซียน
เซียนอะไรจ๊ะ
เซียนที่โล
โอ้ รู้ตัวเองด้วย
<laughs>
นี่จ้ะ สืบสานประเพณีไทยนะจ๊ะนี่ แต่ว่าถ้าไม่อยากทำเองก็วัดก็มีขายจ้ะพอดีแมรี่ก็จะไปขายกระทงอยู่กับวัดนั่นแหละจ้ะนี่ แมรี่ไปช่วยเขาทำกระทงได้แล้วก็เอาไว้ขายได้ใครที่ขี้เกียจทำหรือไม่มีเวลาทำก็ไปซื้อกับวัดได้นะจ๊ะนี่แต่ว่า น้องแนนกับน้องแก้วนี่มีเวลาก็เลยมานั่งทำกัน
โอ๊ะ ฮัก ไม่
นั่งทำกันไปเรื่อยๆดู น้องแก้มจะเสร็จไหมวันนี้เอ้ายังไม่ถึงไหนเลยนะ แค่ให้ปักไม้เฉยๆนั่นน่ะ
ฮักจอย
น้องแนนก็ทำไปจนจะอ้อมแล้วจ้ะน้องแก้มยัง ไปไม่ถึงไหนเลยนะ แก้มใส่ชุดนี้นี่ไปลอยกระทงนี่
ใช่
โอ้ดู
สีส้ม
สู้ยายไม่ได้เว้ยนะยายใส่ชุดสวยไปนะ
ลายสวยเนาะ อะไรติดมือหนู ครึ่งทางแล้ว
น้องแนนก็ทำ ไปไก่เสร็จแล้ว แป๊บเดียวนะจ๊ะถ้าตั้งใจทำจริงๆจ้ะ
น้องแก้มเป็นชื่อ
โอเค <laughs> เอาละน้องแก้มจะได้ไปทันแม่ไหมนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าหน้าตาของน้องแก้มจะเป็นยังไงของน้องแนนยังพอดูออกแล้วเด้อจ้ะว่าเป็นทรงไหนรูปไหนแต่ว่าของน้องแก้มนี่ยัง
ยังได้ฐาน
จ้ะ เดี๋ยวนั่งทำกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ ปาติโท ของน้องแก้ม เริ่มงามเข้าได้จ้ะอันนั้นทำไมมันยาวเข้าแล้วลูกหนูดูดีว่าเฮ้ยอะหาที่มันไกลๆเคียงกันแบบ
รอย มันอันใหญ่กว่า
มันยาวเขาโพดไง
เดี๋ยวเปลี่ยนแบบนี้
โอ้ดูยุงหรืออะไรกัดแขนดูน่ะดำปีเลยโอ้โดน
แมงวัน
เกี่ยวแต่ยุง
เสร็จแล้ว ทำยังไง
ป้าของน้องแนนเสร็จแล้วจ้ะนี่ ทำง่ายๆนะจ๊ะนี่ของน้องแนนไม่ต้องยุ่งยากวุ่นวายอะไร พี่โยจะเป็นรูปเป็นร่างไหมเนาะนี่มานั่งพับกับเขาได้ดู <laughs> จะกระทรงอะไรนะจ๊ะนี่ ทรงโบราณไปเลยนะจ๊ะของพี่โย เป็นกระทงของคนโบราณไปเลยนี่ พับแบบธรรมดานะจ๊ะนี่ ของน้องแก้มก็จะเสร็จแล้วป้าผลสุดท้ายของพี่โยจะ เสร็จหลังเขาเลยจ้ะนี่ดู
ตาลองคิดก่อนว่า
นี่ไปเดี๋ยวพี่โยจะนั่งทำไปนะจ๊ะแล้วให้น้องแก้ม กับน้องแนนเดี๋ยวใส่อะไรต่อเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งจ้า
เดินค่อยๆลอง
แป
เสร็จแล้ว
หาว่าไปเด้อจ้ะนี่น้องแก้มเสร็จก่อนใครเพื่อนเลยโอ้ หนูไม่ห่อข้างล่างนะนี่ลูกนะให้แม่ห่อให้นี่ห่อขอบนะ
ไม่ต้องก็ได้
โอ้
เราจะลองเอาดอกไม้มาแปะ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 
มันจะเปลืองดอกไม้เลยลูกดอกดาวเรืองมีแค่นั้นกระทงตั้ง 3อันหนูก็ให้แม่ห่อให้ก็ได้
ได้ โหไหม
ห่อขอบนะ
ทำไมนี่เป็นงี้ล่ะ
มันไม่ดูนะ
คิดว่าแต่น้องแก้มตอนแรกพี่โยหาว่าน้องแก้มจะเสร็จหลังสุดแหม
อืม
โอเค
ที่ไหนได้ เสร็จก่อนใครเพื่อนเลยจ้ะนี่
นะหนูขอทำข้างในนะแม่
รอเอาแต่ใส่ดอกไม้ใส่อันนะจ๊ะนี่
แล้วจะทำอันนี้หรอกทำอันนี้ฉันเนี่ย
ค่ะ
แล้วน้องแก้มอาจจะทำต่อแสดงว่าอยากเสร็จก่อนเขาเลย ขอทำต่อนะ ของน้องแนนก็ เสร็จเหมือนกันแล้วจ้ะ น้องแนนกำลังห่อขอบนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยจะทำของพี่โยต่อนะจ๊ะเดี๋ยวมาลุ้นมาดูกันตอน เสร็จสับอีกทีหนึ่งนะจ๊ะว่ารูปทรงจะเป็นยังไงนะจ๊ะนี่
กับนก
โอ้นี่จ้ะของน้องแก้มก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วดู เดี๋ยวรอดูตอนใส่ดอกไม้นี่แต่ของน้องแนนเสร็จแล้วนะ
อุ้ย ไวจัง
ไหนของเสียบธูปเทียน สวยดีจ้ะพอใส่ก็ดอกดาวเรืองแล้ว นี่แหละจ้ะเทศกาลงานลอยกระทง
อืม แล้ว
ทำไมมันไม่อยู่กึ่งกลางเลย
ดอกไม้มันไม่สวยเลย
น้องแกใส่ดอกอะไรได้นะ
ใช่ดอกหลายหลายดอก
ของน้องแนนเสร็จแล้วจ้ะของน้องแก้มไก่แล้ว
ดอกไหน
อืม
แม่เอาดอกนั้นให้มาหน่อย
มีหลายดอกไหมเนี่ย
อืม
จะใส่พอเต็มไหมเนี่ย
อันนี้หนูไว้ใส่ในกลางวะ
ก็หนูจะทำใส่ตรงกลาง
ก็เอาทั้งขอบก่อนสิคะ
ก็จะเอาตรงกลางก็
โอ้นี่จ้ะ น้องแก้มก็เริ่มใส่ดอกไม้แล้วจ้ะนะอ๋อน้องแก้มก็สวยเด้นั่นน่ะ ดู ของพี่โยก็ยังได้อยู่แค่นี้อยู่เลยจ้ะมัวแต่ถ่ายดามัวแต่มานั่งทำดาดูนี่ เป็นรูปเป็นร่างกระทงไหมนี่ แก้มรถอยู่ อันนี้ของน้องแก้ม อันนี้ของน้องแนนนี่จ้ะ เดี๋ยวนั่งทำไปเรื่อยๆนั่นน่ะ <laughs> นั่งทำไปเรื่อยๆนี่แหละจ้ะเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาไปลอยดอก ก็ไม่ไปปักไม้ก่อน
แม่มันจะทำรูเนี่ยมันทะลุ
ไม่ทะลุดอกลูก
นี่ นี่
เอาทะลุเลยนี่ อืม
วางไปก็ได้ละวะดอกดาวเรืองนะไม่เคยเป็นไรดอกของน้องแก้มนั่น มันไอ้ นั่นอยู่แล้ว วางไปเลยเอาดอกพอมันแน่นตรงนั้นอยู่แล้วจับวางทีละดอกทีละดอก
ใส่เข็ม
นี่เอาไม้นี่เข็มมันแต่ยาก
ใส่ไม้ <laughs>
อืมแล้วรออะไรนะลูก
ชอบใจ
บรรยากาศก็เริ่มมืดมาแล้วจ้ะ อะไรจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้อง ขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะนี่ที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยก็พามาดู การทำกระทงของบ้านพี่โยกันนะจ๊ะ จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ รัก FC ทุกคนนะคะ